สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องผ้าทอสุโขทัยมาอีกแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะนำเสนอผ้าทอท้องถิ่นนะคะ ทอมือทุกผืนค่ะ วันนี้ วันนี้จะเป็นซิ่นอ่า อ่าซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็น ซิ่นเข็นดูก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงเรียกซิ่นเข็น ซิ่นเข็นหรือซิ่นปั่นไกนะคะ คือการบิดเส้นด้ายสองเส้น มาเป็นเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ทำการทอเป็นแบบนี้นะคะ ลายผ้า ลายผ้าเดี๋ยวจะให้ดูลายผ้าจะออกประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นลายคล้ายๆหางกระรอกหรือลายหินอ่อนนะคะ แต่ผืนนี้จะออกโทนสี ชมพูอมกะปินะคะ เป็นงานทอที่ใช้เส้นด้ายพิเศษนะคะ มีเส้นใหญ่เส้นเล็กผสมกัน ผ้าจะแข็งแรงนะคะ ตัวผ้าตัวตัวซิ่นนะคะ อันนี้มีอย่างละผืนเลยนะคะ คลิปนี้มีอย่างละผืนนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ตัวนี้ เนื้อผ้าแข็งแรงมาก แต่ว่าเด่นตรงตัวเชิงเนี่ยค่ะ ตัวเชิงจะเป็นงาน งานทอมือเป็นตีนจก เส้นไหมสองสีนะคะ สีทองกับสีเขียวนะคะ เป็น เป็นตีนจกเชิงโบราณนะคะ เป็นไหมนะคะ เงานะคะ ตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเด่นทางเชิงนะคะ ตัวซิ่นก็จะเป็นซิ่นเข็น ซึ่งจะมีความหนาแล้วก็ยืดหยุ่นดีกว่านะคะ จะให้ดูเต็มผืนนะคะ มีไม่เยอะแล้วให้ดูเต็มผืนได้ อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัว ตัวเชิงตีนจกสวยงามนะคะ เป็นไหมโดดเด่นตรงเชิงนี่แหละค่ะ เด่นตรงไหม ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ยังไม่ปูกาวนะคะ จะเป็นสีชมพูอมกะปินะคะ ชมพูอมกะปิ ชมพูอมกะปิ สวยผืนนี้หวานมากเลย เชิงเป็นตีนจกไหม นะคะ เงาและเงาเงามากเลยค่ะ ของจริง สวยงามเชียวค่ะ เชิงจะโดดเด่นนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ ราคากลางๆค่ะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จะมีความแข็งแรง แล้วก็มีความโดดเด่นของอ่าผ้าทอท้องถิ่นนะคะ ผ้าทอศรีสัชนาลัยนะคะ หรือซิ่นเข็นบ้านหาดเสี้ยวนะคะ บ้านหาดเสี้ยวก็คือเอ่อเป็นตำบลอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ หนึ่งผืนแล้วนะคะ วันนี้มีไม่เยอะค่ะ ต่อไปจะเป็นผืนสีออกเอ่อ อมเทาอมกากีนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ โดดเด่นทั้งเชิงทั้งตัวนะคะ ชอบเรียบๆได้เลยนะคะ เป็นซิ่นแบบสไตล์โบราณนะคะ สุโขทัย เด่นตรงเชิงนะคะ เชิง เชิงจะเป็นเชิง ไหมนะคะ เชิงไหมเป็นงานทอมือทั้งหมดค่ะ เชิงโดดเด่นเลยนะคะ เชิงจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สีครีม สีกากีก็ได้เรียก เพราะว่าตัวซิ่นจะเป็นลายเข็นนะคะ เป็นด้วยเนื้อผ้านะคะ อยู่ที่กรรมวิธีการทอเขาเรียกว่าซิ่นเข็นนะคะ อ่า ทางที่นี่ อ่า ทางศรีสัชนาลัยเรียกว่าซิ่นเข็นนะคะ แต่โดยทั่วไปบางทีเขาก็เรียกว่าซิ่นปั่นไกล คือการบิดเส้นด้าย สองสีสองเส้นมาเป็นเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ทอออกมาก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ สีครีม ครีมออกกากีนะคะ ผืนนี้สวย เชิงก็สวยนะคะ เชิง เชิงเป็นเชิงตีนจกไหมนะคะ สวยงามเชียวค่ะ เชิงตีนจกไหมนะคะ ราคา สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งในท้ายคลิปก็ได้นะคะ จะให้ดูภาพนิ่งเยอะๆ วันนี้มีโชว์อยู่สี่ผืน ไม่เยอะนะคะ งานพวกนี้จะทอช้า ราคาก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ถือว่าเป็นราคากลางๆนะคะ ของซิ่นสุโขทัยนะคะ ซิ่นสุโขทัยมีราคาถึงหมื่นเลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นราคากลางๆนะคะ สีเขียวขี้ม้านะคะ สีเขียวขี้ม้า สีเขียวขี้ม้าสวยๆเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ เชิงก็เป็นเชิงไหมที่อ่าสีจะ drop มาอีกนิดนึง คือ อ่า คล้ำมาอีกนิดนึงนะคะ จะไม่โดดเท่ากับผืนแรกๆนะคะ ผู้สูงวัย ผู้สูงวัยก็ใส่ ได้นะคะ สีนี้นะคะ สีนี้เป็นสีโบราณของหาดเสี้ยวเลยนะคะ สีเขียวขี้ม้านะคะ ตัวซิ่นเป็นเขียวขี้ม้า ตัวซิ่นเป็นลายโดดเด่นเลยนะคะ ลายเข็นนะคะ ลายสวยนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักทายกันมาหน้าเพจก็ได้นะคะ เพจร้านบานเย็น นะคะ เพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ หรือว่าใต้คลิปเลยก็ได้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรโดยตรงก็ได้ สวยนะคะ ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ ผืนสุดท้าย ผืนนี้จะคล้ำกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นเขียวขี้ม้าเหมือนกันนะคะ แต่จะคล้ำกว่าตัวเมื่อกี้ แต่ว่าเชิงจะเด่นกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้าเข้มๆเลยนะคะ เขียวขี้ม้าเข้มๆสีโบราณของหาดเสี้ยว นะคะ สวยสวยงามเชียวค่ะ เขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะ คุณลูกค้าต้องคิดตามนะ เพราะว่าบางทีก็อยู่ที่ไฟนะคะ สีเขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงตีนจกไหมสวยๆนะคะ โดดเด่นตรงเชิงนี่แหละค่ะ เซตนี้จะเด่นตรงเชิงนะคะ เชิงจะเป็นงานละเอียดมากเลยนะคะ ทั้งๆที่เป็นงานทอมือนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ มีลายของตีนจกและคมชัดมากค่ะ ทอแน่นค่ะ โดดเด่นนะคะ ผืนนี้นะคะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ เขียวขี้ม้าเข้มนะคะ สีเขียวขี้ม้าเข้มๆค่ะ สวยงามเชียว นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ซื้อกันไปหลายผืนแล้วนะคะ มีให้ครบสีนะคะ เพราะว่านานออกค่ะ แล้วติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ